สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับแม็กมีกุศลนะครับผม ครับผมนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำหรือว่าสอนวิธีเปลี่ยนภาษาใน Facebook นะครับให้กับทุกคนได้รู้กันนะครับผมมือถือใครนะครับที่เล่น Facebook แล้วมันเป็นภาษาอื่นนะครับที่ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับผมมันเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาอื่นที่เราอ่านไม่ออกนะครับเราต้องการจะให้มันเป็นภาษาไทย วันนี้ก็จะมาบอกวิธีเปลี่ยนให้มันเป็นภาษาไทยนะครับผม ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Facebook ครับผม แล้วเข้าไปที่ขีด3ขีดมุมขวาบนนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ปัดนะครับเลื่อนขึ้นนะครับผมแล้วมองหาคำว่า setting and privacy นะครับ privacy นะครับตัวรูปฟันเฟืองนะครับผมกดเข้าไป แล้วก็กดตรงรูปคนนะครับที่เขียนคำว่า setting นะครับ S E T T I N G S นะครับ กดเข้าไปครับผม แล้วก็ปัดเลื่อนขึ้นนะครับผมมองหาคำว่า language and region นะครับผมที่เป็นรูปโลกนะครับผมตัวนี้นะครับผม L A N G U A G E A N D R E G I O N นะครับตัวนี้นะครับผม กดเข้าไปครับผม พอกดเข้ามาแล้วมันจะมีนะครับคำสั่งนะครับแถวบนแถวล่างนะครับมีอยู่ประมาณ5แถวนะครับให้เรากดตรงแถวบนสุดนะครับผมที่มีคำว่า Facebook ด้วยนะครับ กดเข้าไปครับผม มันก็จะมีให้เราเลือกภาษานะครับต่างๆที่เราต้องการจะใช้นะครับผมเราต้องการจะใช้ภาษาไหนเราก็เลือกได้เลยนะครับผมถ้าต้องการจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วก็กดเป็นภาษาไทยนะครับผมมันก็จะเด้งกลับมาแล้วก็จะเปลี่ยนให้เลยนะครับเป็นภาษาไทยนะครับผม แล้วก็ดูบรรทัดที่2ครับผมภาษาที่คุณต้องการให้แปลโพสต์นะครับผม ถ้ามันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรมันเลยนะครับถ้ามันยังเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาอื่นอยู่แล้วก็แตะเข้าไป แล้วก็ทำการเปลี่ยนนะครับผม เป็นภาษาไทยนะครับผมที่ต้องการได้เลยนะครับผมเลือกภาษาแล้วก็กดเชียงไม้ถูกนะครับหนึ่งครั้งนะครับที่เข้าไปตรงที่ภาษานะครับตรงภาษาไทยแต่ถ้ามันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องทำอะไรนะครับผมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ Facebook ของเราก็เป็นภาษาไทยนะครับเรียบร้อยปกติแล้วนะครับส่วนใครอยากจะให้มันเป็นภาษาอื่นภาษาอังกฤษภาษาต่างๆก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับตามใจ นะครับเอาละครับผมวันนี้คงมีแค่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้มา บอกวิธีเปลี่ยนภาษาใน Facebook นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีแก้ปัญหานะครับผมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac มีกุศลด้วยก็แล้วกัน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ